Happy Birthday สิบปี Lazada เย
เย้
สวัสดีค้รับพวกเรา Last One เย้อ่าเริ่มตัวหน่อย
last one อ่ะ
สวัสดีครับ เป็นต่อ last one ครับ
เอ้ ยน่ารักก็นี่
สวัสดีครับผมออฟโรด last one
อันนี้สองนะ last two นะ
นี่สองอะ
สวัสดีครับ ผมเจเลอร์ last one ครับผม
เอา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 
มาสายตลก
เอามาสาย อะไร เอ้ย อะไร
สวัสดีครับผม Diamond Last One คร
เอั
บ
อเขาดูเขาดูนารูโตะเยอะ
เขาดูนะเขาเขาไล่
เออ
เอออะไรคาถาแล้วนะครับผมก็วันนี้นะครับผมเห็นเห็นท่าเมื่อกี้ไหมเ
คาถา
อ่า
ห็นท่าเมื่อกี้ไหม
อืม
นี่
อ่าวันนี้เราจะมาสอนท่าอ่าเป็น hand sign ของวงเราที่ถูกต้องนะครับ
อืม
จริงๆเราใช้มือขวานะครับไม่รู้ไป
มือขวา
มือขวานะครับ ทีนี้ชูตัว L ขึ้นมาครับ อย่างนี้ครับ
นี่ยากกว่าท่าเต้นอีก
ด้วยความมั่นใจส่งสายตาออกไป แล้วจากนั้นก็กระพริบตาหนึ่งที พร้อมกับเอามือลงปึ๊บแล้วชูเลขหนึ่งครับ อ่า มันจะเหมือนเราเล่นมายากลไงหนึ่งสองสามฮึบ
ฮึบ
เป็นไง
เฮ้ย
เฮ้ย เหลือนิ้วเดียวแล้ว
นิ้วหายไปไหนอ่ะอ๋อ
เอาจริงๆมันคือการที่เราชูตัว L ใช่ไหมครับ ทีนี้กดนิ้วลงปึ๊บเราขึ้นมาเป็นเลขหนึ่งอ่า
เฮ้ย
นี่ทีนี้เวลาเราทำเร็วๆ
ง่ายมาก
มันก็จะกลายเป็นเหมือนเราให้มันเหลือนิ้วเดียวแบบแบบเหมือนเล่นมายากลอ่ะ ดูนะ สวัสดีครับพวกเรา last one
ไม่เห็นกระพริบตาเลย
คุณไม่เห็นเหรอ
ไม่เห็น
ความไวแสง
อ่า
เออ
เออ เอามาพร้อมกับความแบบ
พอ
ไม่เป็นการเดี๋ยวเรามาเอาทุกคนมาทำพร้อมกันหนึ่งทีนะครับห้า
เพื่อเป็นการเสียเวลานะ อ่า
สี่ สาม สอง สวัสดีครับพวกเรา last one เป็นไง
last one นี่โห
โคตรเท่เป็นไง
มันง่ายมากเท่มากแล้วง่ายมาก
เออง่ายมากเท่มากนะครับผมใครนะครับผมลองไปทำดูนะครับผมแล้วก็อย่าลืมแท็กพวกเรามาด้วยนะ
อย่า
อ่
แท็ก last one มาด้ว
อย่าอย่า
า
ยนะครับ
อย่าผม
รอดูอยู่นะครับ
นี่เจอกันนะครับผมขอบคุณมากนะครับ
ครับผมครับผมครับผม
Happy Birthday Lazada ค่ะ Happy Birthday พอไหมให้
พูดคนเดียวก็ได้มั้ง
ห้าสี่สามสองถ้างั้น
พูดคนเดียวเหรอ
ไม่พูดพูดทุกคนเดี๋ยวมาทุกคนดีกว่า
ห้าสี่สามสองแล้ว Happy Birthday เลย
Happy Birthday สิบปี Lazada นะ